มาแล้ววันนี้เดี๋ยว ลงพื้นที่โดยตัวเองครับวันนี้ ดูเลยครับลูกนี้ หนึ่งลูกครับ ลูกโตลูกนี้จะเป็นจังใด จะสู่ลูกเล็กๆสองสามหน่วยนี้ได้ไหมครับนี่ จัดการเองวันนี้จัดการเองครับเดี๋ยว จะ โชว์ฟรี ลิงในการ โอ้ มีด มีดไม่เข้าครับตัวนี้ ลอง
เดี๋ยวจะสั่งมาก่อน
อันนี้ไม่รู้มันสั่ง
ลูกแข่งเขา
เราเลือกกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราทดสอบดูกิโลตัวเองก่อน จะไหนนะ
ดีในทางนี้ว่า
สามโลเก้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆตัวนี้ ช่างที่บ้าน
นี่มันเปลือกนาเลยจะกองเสร็จ
สามโล เจ็ดขีดครับผม ขี่รถมามันคงจะไม่ลดไปสองขีดหรอกมั้งระยะทางแค่ สิบกิโลครับผม หายไปสองขีดครับ ช่างมาจากร้านเมื่อกี้ สามโลเก้ามาถึงบ้านสามโลเจ็ด ห้าโลอันนี้ตรง
ตรงไหม
อันนี้ตรงอันนี้ตรงเป๊ะแต่อันนี้หายไปสองขีด ลูกใหญ่หายไปสองขีดครับ
น่าจะไม่ได้ไปดูกับเขา
ดูครับยืนดูอยู่ครับ
แพ็คมันมีอยู่แต่ทั้งเทิง กองมันเนี่ย
ดู
กองทุเรียน
เปลือกหมดละ
อืม
โอ้
เปลือกนะ
จะได้กินไหมครับเห็นดูในการผ่าได้สิ นี่แหละครับผมเซียนเซียนปอกทุเรียนเขาทำกันนี่แหละ เราจะเอามีดอิโต้มาจะเอามีดอิโต้อันใหญ่มา ปอกไม่ยากครับทุเรียนครับนี่แหละซับเหมือนปอกตาลนะครับเนี่ยอันเดียวกันเลยซับนี่แหละ เคยเห็นเขาฟันตาลไหมครับแกะตาลอันเดียวกันเลยครับนี่แหละใช้วิธีเดียวกันกับไอ้แกะแกะแกะตาลเนี่ยซับนี่เลย
นั่งดูนั่งดูนั่งดู
นี่ครับเหมือนตาลครับง่ายๆซับเหมือนตาล
นั่งดูนั่งนั่งดู
นี่ครับ
โอเค
ดูแล้วครับ ขั้นตอนแบบผ่าให้มีฟีลลิ่งในการผ่าเราต้องดูครับมันจะมีรอย รอย
บอกไปบอกไป
รอยเส้นครับ รอยเส้นแนวของทุเรียนรอยเส้นแนวของทุเรียนไม่ต้องจับนะมานี่มีแนวเส้นเนาะเรากับนี่เลยซับไปเลยครับกาบไปเลยครับนี่ครับ
ลี่ ลี่
ผ่าเหมือนบักตาลผ่ามะพร้าวอย่างนั้นเลย อันเดียวกันเลยครับ ไม่ต้องเกลือเนื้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 อมันเละครับยิ่งเละยิ่งเคี่ยวง่าย
ยิ้ม
นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับในการผ่า
ยัย
เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ จะได้กินไหม
ย่า
หนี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 
ออกมาลูกออกมา
การผ่าในโคตรมืออาชีพครับ ถ้าไม่ลงเราผมจะเอาค้อนถ้าผ่าไม่ได้จะเอาค้อนมาทุบ
เนี่ยถอย
มา
ของง่ายๆครับนี่แหละ <laughs> ของง่ายๆครับกินง่ายๆครับ ไม่ต้องกลัวว่ากินไม่ได้ครับในการผ่าครับผม
เอาไปหามันยังไง
สุดยอดเลยครับผมในการผ่า สุดยอดเลยครับ อะไรนั่นอะไรอะไรไปกดทำไม หืม ชื่อได้กินป่าวะ ฮะคิดว่าประมาณ เป็นชั่วโมง ดูเลยครับผม ปั๊บ
บ๊อบ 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 ย่าบู บู ย่าย่า กับ
เดี๋ยวไปเห็นไหม
อ้าวทุเรียนไม่มีเม็ด ครับ สรุปไม่มีเม็ดครับไม่มีเนื้อ โอ้เนื้ออยู่นี่ครับเนื้อเนื้อทุเรียนอยู่นี่เนี่ย โอ้ ทุเรียนไม่มีเนื้อครับ
ได้
เนี่ย ไม่รับไม่ง่ายเลยนะ ของ
โอ้ <laughs> จะได้กินไหม
กิน
ได้กินไหม
กิน
ได้กินไหมวันนี้
กิน
ฮะ
กิน กิน
ว้าวมาลุ้นกัน โอ้โหกรอบนอกนุ่มในครับ อันนี้เกรดพรีเมียมครับ
มา หนู
โอ้โห
มา
จะได้กินกันไหมเนี่ยวันนี้
เออ
กูว่ากูจะได้กินไหมเนี่ย
ใหญ่
ไม่ย่อยพอ เขามีให้กินตั้งเยอะ อุ้มเพิ่งมาอร่อยเลยวันนี้
ได้
สเล็ก
ได้
มันเนาะเมื่อกี้อันนั้น
กระดาษไม่เกะไม่เก็บ
ได้กินไอ้มันมัน ลูกมันใหญ่มันมันนะกินอร่อย เออ จะได้กินไหมพี่น้องเอ้ยวันนี้
อยากกินอันนี้นี่
มันเยอะๆมันคือมาพุ่งเลย
ถอยชนกล้องกู ได้แล้วครับสเต็ปการปอกทุเรียน ว้าว นิดนึงครับไม่เป็นไร
ดา
อย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีด
ดา
นี่ดูเนี่ยดู ดูครับ สีสัน สดสะอาดเลยครับ
เน ลี
อย่าไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับ
กับ
ไม่ต้องจับ
ดับ
ไอเนี่ย หนีไป
มาพี่มาพี่
ยิ้ม
มามา หมุนเบิด
มาหมดแล้ว ปลานี่เจอลูกค้า ด่าตายหายครับผมนี่แหละอาศัยเวลาถ้าไปขายกับปลาแทนมีสเก็ตนี่เราอาศัยกินเหนียวครับไม่ต้องลงทุน เราก็เอากระดาษครับมาห่อแปะไว้ครับ แปะหลอกตาไว้ครับเนี่ยกระดาษ ไอ้ที่มันเป็นเสียงนี่เราก็เอากิน